สวัสดีครับ เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ หลังๆนี้ลงวิดีโอห่างหน่อย เพราะว่า หลังๆมานี่ฝนตกดีนะครับ ฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับ ครับผมวันนี้มาพบพี่น้องอีกนะครับ มีไนท์125เดิมๆเครื่องดีปี 47 มาให้พี่น้องได้ชมนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ ตอนนี้วันนี้ถ่ายประมาณสักบ่ายสองเกือบบ่ายสามนะครับ ปกติจะถ่ายค่ำๆฝนมันจะตก ย่านพี่น้องบ่ได้เบิงย่านบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิงครับ ด้วยความคิดฮอดครับ ด้วยหัวใจมันเรียกร้องก็เลยฟ้าวมาถ่ายเดี๋ยวจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับฝนตกดีดีนะครับ รถเดิมๆเครื่องดีใช้งานยาวๆนะครับ ไนท์125ขาดมือดิดเบรกหน้าหลังนะครับ รถปี 47 ครับ รถเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เดิมทุกอย่างล้อหน้าล้อหลัง ชุดสีแท้ทั้งคัน นะครับ ระบบต่างๆก็ ใช้ได้หมดนะครับ เข็มไมล์ก็ขึ้น เกจ์น้ำมันก็ขึ้น ไฟเบรกไฟเลี้ยวแต่ใช้ได้นะครับ เบาะล็อกได้ หูเบาะไม่หัก เครื่องดีแบตมีแตรดัง ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ ยังไม่เปิดออกเลย ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวา ครับ ใช้ได้ปกตินะครับ บางทีมันอาจจะไม่เห็นชัดเพราะว่าแสงแดดมันยังจ้าอยู่นะครับ อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ เบาะก็ล็อกได้ครับ ใน125ในยูบอก เด่นๆก็คือหูเบาะตรงนี้มันจะหักนะครับแต่คันนี้ก็ไม่หักนะครับแท้ๆนะครับ ส่วนแบตนี้ผมเอาแบต แดดใส่มานะครับคือยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับแต่ว่าเวลาขายก็จะเปลี่ยน ตรงรุ่นใส่ให้อยู่นะครับคือเอามาทดลองก็เลยถ่ายทำเลยนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ อุปกรณ์ส่วนพ่วงนะครับต่างๆอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คน้ำมันก็ใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟเบรกแตรใช้ได้หมดนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังเดิมๆครับ โช้คแท้ติดรถนะครับ ล้อเดิมนะครับ เครื่องนะครับ ก็ตามการใช้งานนะครับ ก็ พอได้อยู่นะครับ บางคนหน้า ผมลงวันนั้น FC แชทมาคุยว่ามันไม่ตรงนะ พอดีวันนั้นมันแตกตรงนี้ด้านหนึ่งครับ ผมก็เลยไม่ได้ดูนะครับ FC โทรมาก็เลยเปลี่ยนแท้ใหม่ให้แล้วนะครับ เครื่องก็พอได้อยู่นะครับ กรองเดิมคาบูเดิมนะครับ รวมๆว่ารถเดิมๆนั่นแหละครับ อะไรก็เดิมหมดนะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ เราส่งได้ทั่วไทยนะครับ ค่าส่งถ้ารับในตัวเมืองในตัวจังหวัดอย่างนี้ก็ค่าส่ง 1,500 ทั่วไทยครับ แต่ว่าถ้าส่งถึงที่ก็ราคาจะเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามมาคุยได้นะครับ คันนี้เอกสารมีเล่มเขียวแล้วก็มีป้ายทะเบียนครับชุดโอนกับหนังสือมอบอำนาจเขาก็มีมาอยู่ แต่ว่ามันเป็นจากบริษัทเกียรติสุรนนท์นะครับ แต่ว่ารถเป็นชื่อบุคคลแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปตามนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ใครที่ ชอบสะสมนะครับ รถเดิมๆนี่หายากแล้วนะครับ เครื่องก็ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ เป็นรถที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับ ใครที่หาใช้หาเก็บก็ติดต่อสอบถามมาคุยได้นะครับ ราคาเบาๆครับ ราคาที่ผมลงไว้ก็ 13,900 ก็ต่อรองกันได้บ้างนะครับผม ใกล้ๆเราก็ส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับ เครื่องก็พอได้อยู่นะครับ เงียบอยู่นิ่มอยู่นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ สำหรับท่านใดที่ชมแล้วยังไม่ได้กด แชร์กดไลค์กดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ก็อย่าลืมจัดให้เผื่อให้เป็นกำลังใจ หารถเดิมๆดีๆมาให้พี่น้องรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ